กิจกรรมการเดินแบบ
สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมทางช่อง Meetang Chanel อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็เป็นวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พวกเรามาร่วมกิจกรรมเดินแบบกันที่ Imperial สำโรงนะครับ ในงาน Imperial Rabbit Kitty Contest นะครับ แบบนี้พร้อมไหมครับ
การเดินแบบนะคะ
พี่มีตังพร้อมไหม
เยลลี่
มาตินนี่ไม่ต้องถามครับ พร้อมตลอดเวลาครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ตามพวกเรามาเลยครับ
ปริ้น น้องพุ้งค่ะ น้อง
อืม
นะคะน้องเชอแตม
สำหรับการประกวดครั้งนี้นะครับ จัดขึ้นตรงกับวันเด็กพอดีเลยนะครับ และการประกวดครั้งนี้นะครับ ชื่อว่างาน Imperial Funny Rabbit Kids Contest ณ ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงครับ เป็นการประกวดการเดินแบบของน้องๆ หนูๆ นะครับ ภายใต้ธีมของงานวันตรุษจีนครับ จะเห็นได้ว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับ จะแต่งกายในชุดธีมของวันตรุษจีนทุกคนเลยนะครับ มาประชันความน่ารักกันครับ จะเห็นน้องๆ หนูๆ นะครับ แต่งกายกันแบบอาหมวยเล็กหมวยใหญ่ ตีน้อยตีใหญ่มากันเต็มงานเลยล่ะครับ สำหรับคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปี สองห้าหกหก ปีนี้นะครับ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีครับ และสำหรับเด็กๆนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับพวกเขามากๆเลยนะครับ งานประกวดครั้งนี้นะครับ ได้เตรียมกิจกรรมพิเศษและของรางวัลพิเศษมาแจกน้องๆหนูๆมากมายเลยล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ตามพี่มีตังเข้ามาชมในงานได้เลยครับ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นของรางวัลสำหรับน้องๆหนูๆที่เข้าประกวดนะครับและได้รับรางวัลนะครับ มีมาแจกกันอย่างจุใจครับ เยอะแยะมากมายเช่นเคยนะครับ ชมใกล้ๆกันนะครับอืม มีทั้งถ้วยรางวัลนะครับ รางวัลเงินสดนะครับ และของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรามาชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ นี่นะครับ น้องๆหนูๆพร้อมกับผู้ปกครองนะครับกำลังแต่งหน้ากันนะครับ เพื่อเตรียมเข้าประกวดในงาน ที่อิมพีเรียลนี่นะครับมากันเยอะแยะมากมายนะครับ อือหือเป็นธีมตรุษจีนกันทั้งงานเลยนะครับเนี่ยฮะนี่ครับด้านบนเวทีก็มีการซ้อมเดินประกวดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบชมพี่มีตังด้านข้างเวทีนะครับ ว่าพี่ตังกำลังเตรียมตัวยังไงนะครับ อืม โอ้กำลัง ทำความเข้าใจกับทางพิธีกรที่แนะนำพี่มีตังอยู่นะครับ นี่ครับโอ้โหดูแต่ละน้องๆแต่ละคนนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ ครับกำลัง ฟังวิธีการเดินที่ถูกต้องกับทางพิธีกรอยู่นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนสักนิดนะครับ โอ้โหนี่น้องคนนี้ก็น่ารักเลยนะครับมาแบบ ธีมตรุษจีนจริงๆครับ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับการเดินแบบของขวัญใจมหาชนของเราครับ พี่มีตังครับ ออกมาแจกความสดใสให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ
ว่าคิวทองมานิดนึง
มีโปรยยิ้มโบกมือให้ เอฟ ซี ข้างล่างด้วยนะครับ อื้อหือ มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ อื้อหือ โพสท่าแจกความสดใสอีกหนึ่งช็อตครับ อื้อหือ น่ารักมากๆเลยนะครับ เนี่ย แจกความสดใสกันแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ จนพิธีกรต้องเข้ามาประคองกันนะครับ เนี่ยสมกับเป็นขวัญใจมหาชนของเรามากๆเลยครับ แต่ดูเหมือนพี่มีตังจะลืมอะไรบางอย่างนะครับ เนี่ย โอ้ ตอนนี้พิธีกรต้องพากลับมาหน้าเวทีอีกครั้งครับ เพราะอะไรครับเนี่ย อ๋อ เพราะช่างภาพเก็บภาพไม่ทันครับ ต้องกลับมาโพสต์โชว์ความสดใสใหม่อีกครั้งนะครับ เนี่ย ไม่เป็นไรครับ ถนัดอยู่แล้วครับ พี่มีตังของเราครับ ตอนนี้ดูเหมือนช่างภาพจะเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้พิธีกรก็กำลังพาพี่มีตังเดินลงจากเวทีนะครับ อื้อหือ น่ารักมากๆเลยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่ง
และสำหรับช่วงต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการประกาศผลรางวัลสำหรับน้องๆหนูๆผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ
พี่เกดมาลูกขยับมานี่ค่ะ อ่านางแบบขยับมาหาพี่เกดหน่อยเร็ว มีตังมีตังขยับมาหน่อยลูก อ่าน้องนางแบบขยับกันมาเลยนะคะ อ่าขยับตามมาเลย โอเคค่ะ
ตอนนี้น้องๆหนูๆกำลังจัดแถวนะครับ เพื่อรอฟังการประกาศผลรางวัลนะครับ ใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลบ้าง เพื่อนๆช่วยเชียร์พี่มีตังค์ด้วยนะครับ
และในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ คุณแม่ตองนะคะ หรือว่าท่านชรายุวงศ์สามารถค่ะ ซี อี โอ แบรนด์ อีเวนต์ซุปเปอร์คิดนะคะ ขึ้นมอบถ้วยรางวัล ให้แก่เหล่าบรรดาน้องๆนางแบบนายแบบซึ่งจะแบ่งด้วยกันเป็นสองถ้วยนะคะ โดยที่น้องๆที่ได้รับรางวัลแรกเลยนะคะ เป็นถ้วยรางวัล Rabbit Kid Fashion Show ค่ะ ท่านแรกเลยนะคะ เด็กหญิง ชนกชนคนชมหรือว่าน้องเยลลี่ค่ะ
ตอนนี้ประกาศชื่อผู้ที่ได้รางวัลท่านแรกนะครับ จะมีพี่มีตังค์หรือเปล่า เพื่อนๆช่วยเชียร์กันด้วยนะครับ
น้องๆทุกคนนะคะ เมื่อรับถ้วยรางวัลกับแม่ตองเสร็จเรียบร้อยแล้ว
และตอนนี้นะครับเป็นการประกาศผู้ที่ได้รางวัลนะครับ พี่มีตังค์ได้มาหนึ่งรางวัลนะครับ เป็นรางวัลขวัญใจช่างภาพนะครับ อือหือ ขอแสดงความยินดีกับพี่มีตังค์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจพี่มีตังค์นะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศรวมร่วมกันค่ะสำหรับน้องๆที่ได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพจำนวน สี่ รางวัลค่ะ
ต้องขอขอบคุณศูนย์การค้า Imperial World สำโรงนะครับ ที่ได้จัดงานประกวด Imperial Funny Rabbit Kids Contest ขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณตองอีเวนต์นะครับ และอีเวนต์ซูเปอร์คิดนะครับ ที่เปิดพื้นที่ให้น้องๆได้ออกมาแสดงความสามารถนะครับ ทำให้น้องๆหนูๆมั่นใจในตัวเองนะครับ และกล้าแสดงออกครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่มีตังนะครับขอบคุณมากครับ
เด็กๆทุกคนมาถ่ายภาพรวมร่วมกันนะคะฟ้าใสฟ้าใสยืนด้านหน้าเลย มีตังมีตังไปยืนกับพี่พี่ฟ้าใสเร็วอ่าเก่งมากเลย สำหรับในช่วงนี้นะคะ ให้น้องๆได้เก็บภาพบรรยากาศรวมร่วมกันถือว่าเป็นรอบสื่อมวลชน คุณพ่อคุณแม่สามารถยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพรวมร่วมกับน้องๆได้ ทั้งนี้ขอความสะดวกให้กับช่างภาพของทางกองประกวดก่อนนะคะ ช่างภาพของเอ่อกองประกวดของเราจะใส่เสื้อสีเทาเนี่ยนะคะยืนด้านหน้า เพราะฉะนั้นเวลาช่างภาพเราถ่ายรูป อย่าเพิ่งยกโทรศัพท์ขึ้นมาบดบังทัศนียภาพเนาะทั้งนี้เพื่อรูปภาพที่สวยงามของทางกองประกวดด้วยขออนุญาตด้วยนะคะ เหลือเวลาอีกตั้งสิบห้านาทีแน่
ตอนนี้กิจกรรมการประกวดด้านบนเวทีเสร็จแล้วนะครับแต่กิจกรรมแจกของรางวัลให้กับน้องๆหนูๆในวันเด็กยังไม่จบนะครับ
กว่าจะเริ่มกิจกรรมการประกวด รู้สึกว่า ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ต้องแจกแล้วล่ะ
ตอนนี้พี่มีตังก็มายืนรอเพื่อร่วมเล่นกิจกรรมกับเพื่อนๆด้านล่างอยู่นะครับ
ใครอยากได้ของ
เพื่อรอเล่นเกมและรอรับของขวัญกับเพื่อนๆครับ
คะกรุณาเอามือลง
เอาละครับ ตอนนี้พิธีกรก็เรียกเด็กๆขึ้นมาเล่นเกมกันบนเวทีแล้วนะครับ
มีใครขึ้นไม่ทันไหมคะ ค่อยๆขึ้นนะคะ ค่อยๆขึ้น
ขึ้นมาได้ทั้งน้องๆผู้เข้าประกวดและผู้มาร่วมงานประกวดเลยนะครับ
ค่อยๆขึ้นเอ่อสำหรับผู้เข้าประกวดกรุณากรุณาระวัง accessory ด้วยหัวเหอหูระวังนิดหนึ่งนะคะตัวนะลูกของรางวัลอ่ะเรามี
เพื่อนๆมาร่วมงานเยอะจริงๆเลยละครับ เอาละครับช่วงเวลาที่เด็กๆรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ
เยอะมากใครอยากได้มั้ง
กับกิจกรรม Imperial Funny Rabbit Kids Contest จัดให้นะครับ
อยากได้ทุกคนเลยพี่เกดก็อยากได้ของ รางวัลน่ารักด้วย ก่อนอื่นเลยวันนี้วันเด็กขอถามหน่อยคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร
เกมที่เตรียมไว้สำหรับเด็กๆ จะเป็นอะไรนะ โอ้โหเด็กๆตอบได้ทุกคนเลยละครับ
ได้ยินไหมคะ
เก่งมากๆเลยครับ
ได้ยินไหม ไม่ได้ยินเลยขออีกรอบหนึ่งสองสาม
แต่พิธีกรขออีกครั้งครับ น้องๆตอบให้ดังสนั่น Imperial World กันไปเลยครับ โอ้โห จบจากคำขวัญวันเด็กก็มาต่อด้วยเพลงชาติวัยรุ่นฟันน้ำนมกันเลยครับ โอ้ สุดจริงครับเนี่ย
เดี๋ยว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 พี่เกดขออีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมานี่
ดูเหมือนพิธีกรจะเจอหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมที่นี่แล้วนะครับเนี่ย
มา เรื่องขยี้ฉันถนัดนะหนูชื่ออะไรลูก ชื่อชื่อริวค่ะ ชื่อริวครับตอนนี้ริวเหนื่อยไหม
น้องริวรายงานตัวแล้วครับบอกตรงๆว่าทรงได้เลยละครับ
ไม่ค่ะอ่ะขออีกรอบนึงมาเพลงมา
โอ้โห ของจริงครับ น้องลิงนี่สุดจริงๆครับ สุดแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับเนี่ย มาท่อนนี้นี่ใช่เลยครับ ยอมให้เป็นหัวหน้าแก๊งวัยรุ่นฟันน้ำนมที่นี่เลยครับ
ลำดับต่อไป
กิจกรรมบนเวทีที่นี่ยังไม่จบนะครับแต่วันนี้พี่มีตังต้องขอลาเพื่อนๆที่เวทีแห่งนี้ไปก่อนนะครับ
มีเพลงสนุกสนุกมันๆให้เราได้แดนซ์กันไหมคะ อ่ะเดี๋ยวขอพี่ดีเจเปิดเพลงแดนซ์มันๆอีกสักหนึ่งเพลง
เพราะวันนี้พี่มีตังจะไปเที่ยวงานวันเด็กกับครอบครัวกันที่สวนสัตว์ในตำนานครับ
ก่อนที่จะ ก่อนที่จะถามคำถามและ
ซึ่งที่นั่นก็คือสวนสัตว์ลอยฟ้าพาต้าปิ่นเกล้านั่นเองครับ
และเตรียมมอบของรางวัล เออเดี๋ยวแป๊บนึงให้เวลาพี่เจสักหน่อย
เพื่อนๆพร้อมจะไปกับพี่มีตังหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามพี่มีตังมาเลยครับ
ในระหว่างนี้มีคำถาม
และตอนนี้นะครับ ครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ ก็อยู่กันที่สวนสัตว์ในตำนานครับ ชื่อว่าสวนสัตว์อะไรครับมามี
พาต้าปิ่นเกล้าค่ะ
สวนสัตว์ลอยฟ้าพาต้าปิ่นเกล้านะครับ ที่นี่ครับเปิดมาอย่างยาวนานนะครับกว่า สี่สิบ ปีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่มีตังกับน้องมาตินนะครับ ไปชมสัตว์บนสวนสัตว์ลอยฟ้านะครับ มามีพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มีตังพร้อมยัง มาตินนี่ไม่ต้องถาม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ตามพวกเรามาเลยครับ
วันนี้นะครับ ครอบครัวตัวกลมได้พาพี่มีตังและน้องมาตินมาเที่ยวสวนสัตว์ในตำนาน หรือสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้า สวนสัตว์พาต้านะครับ ตั้งอยู่บนชั้น หก และชั้น เจ็ด ของห้างสรรพสินค้าพาต้าปิ่นเกล้า ที่นี่เป็นสวนสัตว์เอกชนที่แรกของประเทศไทยนะครับ และอยู่ยืนยาวมากว่า สี่ ทศวรรษแล้วนะครับ เรียกได้ว่าอยู่คู่เมืองไทยมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นเลยละครับสำหรับคนยุค เก้าสิบ ที่เคยมาที่นี่นะครับ สวนสัตว์แห่งนี้นะครับ เต็มไปด้วยภาพความประทับใจ เปรียบเหมือนห้องสมุดแห่งการเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์นะครับ และสัญลักษณ์ประจำสวนสัตว์แห่งนี้เลยนะครับ เจ้าบัวน้อยครับ ซึ่งอยู่ที่นี่มาอย่างยาวนาน และเป็นกอริลลาตัวสุดท้ายของประเทศไทยนะครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ กาลเวลาผ่านไปทั้งตัวห้างและตัวสวนสัตว์ก็เสื่อมถอยไปตามกาลเวลา เราไม่อาจทราบได้นะครับว่าอนาคตที่นี่จะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ครอบครัวตัวกลมยังมีโอกาส พาพี่มีตังและน้องมาติน มาเที่ยวสวนสัตว์ลอยฟ้าในตำนาน ในวันที่ยังมีสถานที่นี้อยู่ครับ เผื่อวันหนึ่งเขาได้เล่าให้คนรุ่นเขาฟัง ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมาสวนสัตว์ลอยฟ้าในตำนาน สวนสัตว์ลอยฟ้าพาต้าปิ่นเกล้า แต่ดูเหมือนจะเกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นกับสวนสัตว์แห่งนี้ครับ นั่นคือมหัศจรรย์แห่งโซเชียล หลังมีกระแสบัวน้อย ลิงกอริลลาตัวสุดท้ายของประเทศไทย ทำคนส่งข้อความให้กำลังใจ รวมถึงแวะมาเยี่ยม จนคึกคักในรอบ ยี่สิบ ปีเลยล่ะครับ ครอบครัวตัวกลมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สวนสัตว์ลอยฟ้าในตำนาน สวนสัตว์ลอยฟ้า พาต้าปิ่นเกล้า
โอ้เอาละครับ ตอนนี้พี่มีตังของเรานะครับ กับน้องมาตินก็โอ้โหไม่กลัวนะครับเนี่ย มาสัมผัสงูใกล้ๆครับโอ้โหแต่ดูเหมือนน้องมาตินจะมอบตัวแล้วครับ โอ้แต่พี่มีตังเรานะครับจดจ้องงูนะครับไม่กลัวเลยนะครับเนี่ยโอ้กล้าหาญมากครับ เอาไงดีครับเนี่ยจะเดินเข้าไปจะไปต่อจะพอแค่นี้ครับอืม เอาละครับทำยังไงครับเนี่ยโอ้กำลังรวบรวมความกล้าครับ อะไรครับพ่อหนุ่มทรงแบดไม่เอาเหรอครับเนี่ย โอเคครับ พี่มีตังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับ ยืนเต้นอยู่เป็นมือลิงเหรอครับเนี่ยไหนมือลิงอยู่ไหน อยู่ไหนครับพี่มีตัง อืม กำลังอยู่ในโลกของความสนุกนะครับ <laughs> เอาแล้ว อันนี้ก็กำลังจะโผล่มาแปลงร่างเป็น เป็นอะไรครับตอนนี้พี่มีตังจะแปลงร่างเป็นใครครับเอาเรามารอชมกันนะครับ รู้สึกว่าจะจะต้องเอ้ย พี่ตังแปลงร่างเป็นกอริลลาเหรอครับโอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ อืมพี่ตังแปลงร่างเหรอครับ โอ้โหน่ารักจริงๆครับมาในมาของกอริลลาตัวใหญ่พุงโตนะครับอื ดูครับแลบลิ้นปิ้นตาใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้โห คิงคองหิวไหมครับเนี่ยแลบลิ้นอย่างนี้แปลว่าหิวกล้วยใช่ไหมคิงคอง หิวไหม คิงคองหิวไหมครับ หิวแล้วครับพยักหน้านะครับโอเคครับไปหาอะไรทานต่อไหมครับแต่ไปดูสัตว์ต่อดีกว่าครับ อ่า ไปไหนดีนะอือหืออะไรครับพี่มีตังชมอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย งูนี่นะโอ้ ไหนครับเนี่ย โอ้งูเหลือมครับ อืม น่ากลัวไหมพี่มีตังพี่ตังมาชมอะไรต่อครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย รู้สึกเหมือนจะเป็นกิ้งก่ายักษ์นะครับ เดี๋ยวครับตามพี่มีตังไปชมอย่างอื่นต่อดีกว่าครับ พี่มีตังมาชมอะไรต่อครับเนี่ย โอ้ตัวนี้เป็นตัว โอ้ไม่ใช่แมวน้ำครับเนี่ยไม่ใช่มันตัวอะไรครับเนี่ยพี่มีตัง นี่ ป้ายก็เลือนลางครับไม่เป็นไรครับ โอ้โห โอ้ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังพาเพื่อนๆชม เม่นใหญ่แผงคอยาวนะครับอืมอยู่ไหนครับพี่มีตังเม่นอยู่ไหนครับ ชี้ดิครับโอ้อยู่ตรงนู้นนะครับไหนไปดูใกล้ๆครับ อ๋อ เม่นใหญ่แผงคอยาวกำลังนอนหลับนะครับพี่มีตัง อือตื่นเต้นไหมครับ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อไหมครับ มาเลยครับเนี่ย อะไรอีกครับเนี่ย อันนี้พี่มีตังพาเพื่อนชมอะไรต่อครับ เหมือนจะเป็นเม่นแอฟริกานะครับไหนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนู้นครับเม่นแอฟริกาขาวนะครับ แล้วพี่มีตังพาเพื่อนชมอะไรต่อครับ เต่าบกเหรอครับ อ๋อเต่าบกนะครับไหนอยู่ตรงไหนครับพี่มีตัง ตรงนู้นนะครับ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยครับเนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ อือหือ เต่าตัวใหญ่ไหมพี่มีตัง โอ้ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ ไหนจะพาไปชมที่อื่นอีกไหมครับเนี่ย นำไปเลยครับนำเพื่อนๆไปเลยครับ เราตามพี่มีตังไปเลยครับ พี่มีตังดูอะไรครับเนี่ย ดูหมูเหรอไหนเนี่ยหมูอยู่ไหนเนี่ยเอาหมูนอนหลับอยู่ตรงนี้นะครับ อือหือฝั่งนี้ก็มีนะครับ อือหือดูนอนอย่างมีความสุขมากๆเลยนะครับ ไหนพี่มีตังครับอยากไปดูไหนครับเนี่ย โอเคครับนำไปเลยครับนำไปเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โหสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับอะไรครับเนี่ยพี่มีตัง พี่มีตังจะชมอะไรครับ ตัดสินใจได้ยังครับพี่มีตัง โอ้นี่อะไรครับเนี่ยกำลังมองอยู่นะครับ คืออะไรครับเนี่ย โอ้มีกรงครับแต่ยังมองไม่เห็นนะครับ เจอยังครับพี่มีตัง ยังไม่เจอนะครับค่อยๆมองดูนะครับ ดูเหมือนพี่มีตังจะเจอเป้าหมายนะครับพี่มีตังครับอะไรครับเนี่ย มันคืออะไรครับ โอ้โหนี่น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองยักษ์นะครับเนี่ย นอนแบบอยู่ในกรงอย่างสบายใจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆดีกว่าครับเนี่ย อ๋อมีอ่างอาบน้ำนะครับอันนี้เขาประดับไว้ครับพี่มีตังครับ กลัวไหมครับพี่มีตัง ไม่กลัวใช่ไหมครับ ชมอย่างอื่นต่อไหมครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังพูดคุยกับลิงอยู่นะครับ รู้เรื่องไหมครับเนี่ย โอ้โหต่างคนต่างสื่อสารกันอยู่นะครับ ลิงจะเอาอะไรพี่มีตัง พี่มีตัง โอ้โหหยุดสื่อสารอยู่พักใหญ่ๆนะครับเนี่ย อืมดูอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวไปชมอย่างอื่นกันไหมครับพี่มีตัง โอ้โอเคครับไปเลยครับนำไปเลยครับ โอ้ตอนนี้พี่มีตังก็มาหยุดที่ลิงขาวนะครับมันคืออะไรครับมันคือพันธุ์อะไรครับ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆดีกว่าครับ โอ้โห มันคืออะไรครับพี่มีตัง โอ้โหนี่มันคือลิงขาวใช่ไหมครับ อือหือเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย ไปดูใกล้ๆไหมพี่มีตัง โอ้ตรงนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆดีกว่าครับ โอ้พี่มีตังกำลังสื่อสารกับลิงขาวอยู่นะครับเนี่ย โอ้ไปชมใกล้ๆกันดีกว่าครับ โอ้โหนี่ครับอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับลิงขาวเนี่ยนะครับ อืม พี่ตังชี้ครับชี้ชี้ไปที่ลิงขาวนะครับ ไปต่อครับ เอาละครับตอนนี้พี่มีตังมาหยุดที่ ลิงเหมือนกันนะครับอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับเนี่ยลิงอะไรครับเนี่ย ลิงอะไรครับพี่มีตัง โอ้จดจดจ้องจ้องครับโอ้โห ลิงลิงตกใจครับทั้งคนทั้งลิงก็ตกใจทั้งคู่ครับเนี่ย ฝั่งนี้มีอะไรครับเนี่ยโอ้นี่ก็เป็นลิงขาวเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้มีเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ย นี่นะครับพี่มีตังก็หยุดมองที่ลิงขาวในกรงนี้นะครับ อือหือ เขามีสัตว์เยอะมากเลยนะครับที่สวนสัตว์พาต้าเนี่ยครับ ข้างบนเหรอครับ อยู่ข้างบนเหรอครับ โอ้อยู่ข้างบนจริงๆนะครับโอ้โหลิงหน้าขาวนะครับวันนี้พันธุ์อะไร ไม่มีบอกไว้นะครับ อืม ตอนนี้ถัดจากลิงนะครับก็มาดูนกนะครับ เป็นนกแฟลมิงโก้นะครับ อือหือ อยู่กันเป็นครอบครัวนะครับเนี่ย ไหนครับพี่มีตัง บนนี้นะครับนกแฟลมิงโก้ใช่ไหมครับอือหือ โอ้น่ารักมากๆนะครับเนี่ย พี่ตังชอบไหมครับ นี่อะไรครับพี่มีตังถัดจากนกคืออะไรครับ พี่ตังจะไปไหนต่อครับเนี่ย อือหือข้างบนนี้นะครับเขามีสัตว์เยอะมากเลยนะครับให้เรามาชมกันนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังชม น่าจะเป็น แพะน้อยหรือแกะน้อยเนี่ยแหละครับเนี่ยโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะครับไหนเราไปชมพี่มีตังใกล้ๆดีกว่าครับกำลังหยอกล้อ กันเลยนะครับเนี่ย อือหือเอาละครับตามพี่มีตังไปต่อดีกว่าครับ เอาหยุดอะไรครับเนี่ย หยุดที่ตัวนี้เหรอครับ โอ้โห มีการท้าทายกันด้วยครับเนี่ย อือหือ คุยอะไรอยู่ครับพี่มีตัง สื่อสารเข้าใจไหมครับ สื่อสารเข้าใจไหมครับเนี่ย โหท้าทายใหญ่เลยครับเนี่ยพี่ตัง โอเคครับ ไปไหนต่อครับ ไปไหนต่อ เดี๋ยวไปไหนต่อครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังมาซื้อคูปองสำหรับให้อาหารสัตว์นะครับ โอเคครับ เอาละครับตอนนี้พี่มีตังกำลังมาซื้ออาหารให้กับสัตว์อยู่นะครับ ตอนนี้พี่มีตังกำลังเลือกนะครับว่าจะซื้ออะไรดีให้กับสัตว์นะครับ เอาละครับเอาเลยครับ อันนี้ได้แครอทมาหนึ่งถุงครับไปเลยครับพี่มีตัง ไปให้ตัวไหนดีครับโอ้โห เล็งแล้วครับเล็งมาตั้งแต่แรกแล้วครับมาแล้วครับพี่มีตังยื่นให้กับ สัตว์เลยนะครับ กินไหมพี่มีตังกินไหม อ่าไม่สนใจอาหารพี่มีตังครับอ่าเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้โอ้โห ประสบความสำเร็จในการให้ไปหนึ่งนะครับ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกนี่ไงพี่มีตัง พี่มีตังเห็นไหมเนี่ย พี่มีตังครับ อ่าครับเดินไปให้ตัวไหนอ๋อให้ตัวนี้ครับอือ อบอุ่นมากๆเลยนะครับกินไหมไม่กินครับอะไรกันเนี่ยไม่กินของพี่มีตังเลยทำไมเนี่ย เอาเอาต่อดิ เอาไงดีนะอ่าครับอ่าแล้วตัวนี้ดีกว่า โอ้โห ตกใจเลยครับ อ่าให้ตัวไหนอีกครับ อ่าครับจดจดจ้องจ้องนะครับ เอาทำไมเดินหลบอ่ะพี่มีตัง เอาละครับเอาเลยเอาเลยกินไหม กินเลย เอาละครับตอนนี้ <laughs> ให้แบบกลัวๆก็กล้านะครับ อืมเอายังไงดีครับเนี่ย เอาละครับตอนนี้พี่มีตังของเรานะครับกำลังจะให้อาหารสัตว์ในมุมนี้นะครับ เอาละครับอืมกลัวๆก็กล้า แต่ก็ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษนะครับอยากจะให้นะครับเอาละไปให้ตัวที่ไซส์เท่าเราดีกว่า ตอนนี้แอบลอบมาทางข้างหลังพี่มีตังครับ อืมตาประสานตาเอาตกใจ เฮ้ย เอาไงดีเนี่ย ไหนลองให้ที่พี่มีตัง ลองให้เขาสิครับ เอาละครับค่อยๆล้วงครับอืมมันตัวใหญ่ไปไม่กล้าให้ครับ เอาละครับตอนนี้พี่มีตังกำลังจ้องอยู่กับ นี่ครับราชาของที่นี่เลยนะครับอือหือไม่ว่าคิงคองหรือกอริลล่านะครับเนี่ยฮะ พี่มีตังครับกลัวไหมครับ มันกินข้าวอยู่แหละครับไม่ได้กินข้าวครับมันกินกินอาหารมันครับ โอ้โหเนี่ยครับ นี่ครับอยู่เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่มาอย่างยาวนานเลยนะครับ โอ้โหตั้งแต่เปิดจนถึงทุกวันนี้นะครับอือหือ นี่ครับรุ่นต่อรุ่นได้มาชมกันนะครับนี่นะครับโอ้โห นี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับที่มาชม เจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับกำลังทานอาหารกันอย่างใจเย็นนะครับ น่าจะชินนะครับกับการที่ แบบเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่นี่นะครับ <laughs> โอเคครับ ไปดูอื่นกันต่อครับ ตอนนี้นะครับ พี่พิตังกำลังพาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาในห้องกิจกรรมนะครับ ของ สวนสัตว์พาต้านะครับอืม นี่ที่มีอะไรบ้างครับเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ เด็กๆทั้งหลายนะครับ ในการเหมือนกิจกรรมระบายสีตุ๊กตานะครับ พี่มีตังชอบอันไหนครับหยิบก่อนเลยครับ โอเคนะครับนะฮะเอ้าพี่ตังครับลืมสีครับ ไปไปเอาสีครับ อ๋อเดี๋ยวเขาเอาให้สีที่โต๊ะครับพี่มีตัง ครับก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆนะครับที่มาเปรียบเพ้นตุ๊กตานะครับ แล้วก็มีโอ้มีกิจกรรม มากมายหลายอย่างนะครับที่นี่นะครับ พี่มีตังก็มานั่งคอยตรงโต๊ะเตรียมทำกิจกรรมมานะครับ ในระหว่างที่รอสีนะครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศภายในห้องกิจกรรมของสวนสัตว์พาต้ากันนะครับ โอ้โหนี่นะครับเรียกว่า เป็นห้องกิจกรรมละฟ้านะครับน่าจะเรียกว่าแห่งเดียวในประเทศไทยแล้วล่ะครับเนี่ยฮะ โอ้โหอยู่ท่ามกลางเมืองหลวงนะครับ อืมนี่ครับก็เป็น กิจกรรมของน้องๆหนูๆที่มาทำไว้นะครับโอ้โห มีทั้งโอ้น่ารักมากเลยนะครับ มีเป็นตุ๊กตานะครับต่างๆนะครับแล้วก็มีเป็น เหมือนกับเอ่อคำอวยพรนะครับ ดูอบอุ่นมากครับผมเป็นแบบสวนสัตว์ในตำนานเลยละครับ ครับ ตอนนี้นะครับสีของพี่มีตังก็มาถึงนะครับ ก็ต้องให้เวลากับศิลปินนะครับสร้างอารมณ์ในการ ใช้สีเลยนะครับ นะครับ กำลังเรียกจินตนาการออกมานะครับเนี่ย นิ่งสงบมากนะครับ มีการปรับความเข้มของสีนะครับ เดี๋ยวขอเวลาให้มีตังโชว์จินตนาการสักครู่นะครับ นี่ พี่มีตังก็กำลังเพลิดเพลินกับการทำงานศิลปะเป็นอย่างมากนะครับ ดูสิครับดูการสร้างสรรค์ผลงานระดับ masterpiece นะครับเนี่ย มุ่งมั่นมากนะครับ โอ้โห ต้องต้องรอศิลปินท่านทำเสร็จแล้วมาอธิบายผลงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผลงานศิลปะของพี่มีตังนะครับโอ้ดู สวยงามมากนะครับกับ ศิลปะ abstract สมัยใหม่ของพี่มีตังนะครับ เป็น <laughs> ไงครับพี่มีตังมาเที่ยวสวนสัตว์วันนี้สนุกไหมครับ เป็นไงครับห้อง กิจกรรม ดี ไอ วาย ของสวนสัตว์พาต้าสนุกไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังและครอบครัวตุกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ เราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเพื่อนๆครับ
<laughs>